ขอสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามดูคลิปนี้เนาะก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสร้าง Pixel ก่อนนะครับ ก็อย่างแรกเราต้องสร้างตัว Pixel ขึ้นมาก่อนนะครับในการใช้งานตัว เอ พี ไอ ของทาง Facebook นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคนที่ดูก็แน่นอนว่าต้องสนใจ เอ พี ไอ อยู่แล้วนะครับ ก็สิ่งสำคัญก็คือในการจะใช้ตัว เอ พี ไอ นั้นต้องมีบัญชีธุรกิจนะครับในการเป็นตัวเชื่อมระหว่างเว็บไซต์กับตัว Facebook นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีบัญชีธุรกิจนะครับ ก็ให้ติดต่อเข้าไปที่ร้านได้นะครับ ทางร้านก็ โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกค้าใหม่นี่มีส่วนลดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองติดต่อเข้าไปดูนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อเป็นประจำอยู่แล้วก็ต้องขอบพระคุณผ่านทางคลิปนี้นะครับ ก็ใน step แรกนะครับ ก็อยากจะ อยากจะพาทุกคนไปสร้าง Pixel กันก่อนนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะ อย่างที่บอกต้องมีบัญชีธุรกิจก่อนนะครับ ตัวนี้เนาะ step แรกคือให้เข้ามาในหน้าตัวจัดการโฆษณานะครับ ตรงนี้เนาะ ตัวนี้สามารถเข้าได้จากหน้าเฟซด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังเข้าไม่ถูกเนาะ ก็เข้าจากตรงนี้ได้นะครับ หน้าเฟซตัวจัดการโฆษณานะครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้กดตรงนี้นะครับ จุดขีดสามขีดนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกตัวจัดการเหตุการณ์นะครับ อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้สลับนะครับ ให้สลับตรงนี้เนาะ โปรไฟล์นะครับ เป็นบัญชีธุรกิจก่อนนะครับ ตรงนี้ หลังจากสลับโปรไฟล์แล้วก็ <coughs> เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม หลังจากสลับโปรไฟล์แล้วก็เข้ามาหน้านี้นะครับ ก็มันก็จะมาหน้านี้นะ ก็ให้กดเชื่อมต่อข้อมูลตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็เลือกเป็นเว็บไซต์นะครับ เพราะเราจะเชื่อมกับเว็บนะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เราตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งเป็น Meta หนึ่งสองสาม แล้วกันนะครับ ก็กดสร้างนะครับ ในตรงนี้เอาเว็บไซต์มาวางเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ของทางร้านนะครับ ก็มีความรู้มากมายนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านเข้าไปดูกันได้นะครับ มีทุกวิธีนะครับในการยิงแอด แล้วก็วิธีแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการวงเงิน ไม่ว่าจะเป็นการยื่นบัญชียื่นเพจนะครับ มีหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งที่เป็นวิธียิงแอดต่างๆนะครับ ก็มีมีให้หมดนะครับ ก็เอาเว็บไซต์นะครับ ก็มาวางในหน้าเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้เนาะ หรือว่าจะกดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ก็กดตรวจสอบ โอเค กดถัดไป ตรงนี้นะครับ นี่เรากดทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็มาที่แหล่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นการตั้งค่า เอ พี ไอ แล้วนะครับ ก็อันนี้จะก็จะอยู่ในคลิปถัดไปนะครับ ก็ติดตามดูกันได้นะครับสำหรับวิธีสร้าง Pixel ก็ง่ายๆนะครับเนาะถ้าใคร ที่ติดปัญหาในส่วนไหนก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาที่ทางร้านได้นะครับ ก็จะมีทีมงานที่คอยบริการแก้ปัญหาให้ตลอดนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ที่จะเป็นการติดตั้ง เอ พี ไอ แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะละเอียดหน่อยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันต่อนะครับ